จังหวัดแพร่นะครับได้เร่งปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายในเขตเทศบาลเมืองแพร่ครับโดยมีการประสานหลายหน่วยงานนะครับร่วมกันขุดลอกท่อระบายน้ำลดปัญหาในช่วงฝนตกหนักครับ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางสาวรำภูจันตะปะตุหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่นายวินัยแสงเขียวผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดแพร่และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองแพร่นำบุคลากรพร้อมด้วยเครื่องมือเครื่องจักรดำเนินการเปิดฝาท่อระบายน้ำเพื่อดำเนินการลอกหรือเอาโคลนและสิ่งอุดตันในท่อระบายน้ำออกตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ซอยข้างโรงเรียนตลอดจนถนนยันตรกิจโกศลไปจนถึงสามแยกบ้านใหม่ที่น้ำจะไหลลงลำห้วยแม่แคมข้างวัดสวรรค์นิเวศครับเพื่อให้สามารถระบายน้ำที่ท่วมขังให้ไหลสะดวกและเร็วขึ้น
โดยจุดนี้ค่ะคาดว่าน่าจะทำได้วันละ 100 เมตร ประมาณ 7 วันน่าจะแล้วเสร็จ ในส่วนของน้ำขังในพื้นที่อื่นๆ ก็จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รีบดำเนินการเช่นกันค่ะสำหรับน้ำในแม่น้ำยมค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่จากประสบการณ์ปีที่ผ่านมาในปี 2567 นะคะ ซึ่งจังหวัดแพร่ได้ติดตามในเรื่องของพยากรณ์อากาศ ว่าจะมีพายุเข้าหรือฝนตกหนักหรือไม่ค่ะ แต่ปีนี้ตลอดเส้นลำน้ำยม ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการลอก หรือสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำน้ำยมเป็นช่วงๆ และยังมีพนังกั้นน้ำที่กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ดำเนินการเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งด้วยค่ะ